สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนยางกันโคลงหลังรถ Avanza นะครับนี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ จะมีมาทั้งหมด3ชิ้นนะครับอันนี้ผมสั่งมาจากประเทศอินโดนีเซียเลยนะครับจากต้นทางที่เขาผลิตเลยนะ เนี่ยก็จะมีรุ่นของเขาอยู่นะครับ เขาน่าจะใส่ได้ Avanza ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับยันรุ่นท้ายสุดเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ระบุนะครับ ก็นี่นะครับมันจะอยู่ใต้นี้นะ เนี่ยมันจะเป็นคานแบบนี้นะครับ กุญแจก็เป็นเบอร์19นะครับ เนี่ยผมมาบล็อกเบอร์19มาใส่รอไว้นะครับนี่นะครับ19นะ ก็ถ้ามันยางมันเสียมันจะเป็นอย่างเงี้ย ผมจะเคาะตรงนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยมันจะกันสะบัดนะครับกันโคลงกันอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับว่า มันจะมายึดกับตัวคานรถนะครับเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะมายัน ไว้กับตรงนี้นะพอเวลารถมันโยกอ่ะมันจะช่วยกันสะบัดกันโคลงได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ นะ เอาอันนี้ฉีกหน่อยนะครับเพื่อการถอดง่ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเบอร์19คลายน็อตออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่คลายน็อตเบอร์19ออกมาแล้วนะครับก็จะมี แหวน1ตัวนะครับปิดไว้อยู่นะครับ ก็จะมียางนะครับ3ชิ้นนะครับชิ้นที่1ที่จับออกมานะครับแล้วก็ ด้านในนะครับด้านในก็สึกหมดแล้วนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างในสุดนะครับ เห็นไหม เห็นนะผมก้มทำคนเดียวนะครับจับโยกมันออกมาเลยนะครับแล้วก็ จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนเขานะไม่ต้องออกมานะเดี๋ยวลองเอามาดูข้างนอกก่อนนะครับ จากที่ดึงลูกยางของเก่าออกมานะครับ3ชิ้นครับอันนี้ชิ้นในสุดนะครับแล้วก็อันนี้ชิ้นกลางนะครับแล้วก็อันนี้ชิ้นหน้าสุดนะครับที่ดึงน็อตออกมานะอันนี้ของใหม่นะครับ อันนี้ถุงเขานะ ก็จะมาดูสังเกตได้ว่า ไอ้2ชิ้นนี้มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่เรามาดูดีๆนะครับมันจะมีชิ้นหนึ่งที่เล็กกว่านะเนี่ยชิ้นอันนี้จะเล็กกว่านิดนึงอันที่เล็กสุดเอาไว้ด้านในนะครับเพราะว่าดูจากการที่ ถูกบีบนะครับตัวนี้จะตัวเล็กนะครับเนี่ยตัวเล็กกว่าตัวด้านนอกนิดนึงนะครับ เนี่ยตัวหน้าที่ขันนอกจะเล็กนิดนึงส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวกลางนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับสังเกตดูนี่ครับตัวด้านในนะครับจะต่ำกว่านิดนึงนะแต่มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละ ก็เอา ด้านที่ เล็กๆครับอยู่ไว้ด้านนี้นะครับเพราะเดี๋ยวมันต้องมา สวมด้านนี้ไงเราก็เอาด้านเล็กๆครับหันออกมาด้านนอกครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ของใหม่จะฟิตหน่อยนะ แล้วก็ตัวกลางนะครับ ตัวกลางจะเป็นแบบนี้นะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ โอ้จะฟิตมากเลยนะครับตัวใหม่นี่นะครับแล้วก็ เราก็จับตัวนี้ยัดเข้าไปนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจานใหญ่หน่อยนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ เห็นไหม ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาแหวนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็น็อตนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดก่อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราอัดน็อตเบอร์19เข้าไปจนแน่นสุดแล้วครับอัดให้สุดเลยนะเพราะว่าลูกยางเนี่ยมันจะค่อยๆบานออกมานะครับถ้าเกิดมันยังไม่สุดมันยังขันได้นะครับถ้าเกิดว่าขันจนตึงแล้วก็ถือว่าแน่นแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะ นี่นะครับแน่นตึกเลยนะ นี่ครับไอ้ตัวนี้เคาะตัวนี้ก็ได้นะครับแน่นเลยนะครับ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็ Avanza เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ก็ Avanza รุ่นนี้จะเป็นตัว 1.3 กับ 1.5 นะครับ body เดียวกันนะครับส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นของปี 12 นะครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ดูนะ ปี 12 ปี 12 ก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะรถนี้ติดแก๊สมาเดี๋ยวนะต้องหมดเข้าไปหน่อย นี่นะครับ ของปี 12 ก็มีนะครับเนี่ย นะครับรู้สึกจะใช้ตัวเดียวกันแน่เลยครับเนี่ย ลักษณะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ เห็นไหม นั่นนะครับ ช่วงล่างเหมือนกันครับ ส่วนเรื่องราคานะครับส่วนตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา80 บาทนะครับไม่รวมส่งนะรวมส่งแล้วก็รวมอยู่ที่120 กว่าบาทนะครับนี่นะครับก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ตัวที่เล็กกว่านิดนึงครับอันนี้ด้านนอกนะครับตัวใหญ่กว่าหน่อยอันนี้ก็เป็นตัวกลางนะครับ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้3ร้านนะครับเพราะว่า ไอตัวนี้ผมไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าไงผมก็เลยลองเอามาดูก่อนครับแค่80 บาทเองไม่รวมส่งนะแล้วจะมีอีกร้านนึงขาย111 บาทและอีกร้านนึงขาย120หรือ130 บาทนี่ครับแต่ว่าไอตัวชิ้นเนี้ยอีกร้านนึงจะเป็นออกสีออก น้ำตาลน้ำตาลนะครับแต่อีกร้านนึงจะเป็นสีแดงเลยนะครับแต่ว่าตรงกลางนี่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับสงสัยตัวนั้นคงจะเป็นเกรดดีกว่านะครับก็ถึงได้แพงกว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ นี่นะ ถ้าใครจะไปเบิกสวนเบิกอะไรก็นี่นะครับรุ่นของเขานะครับจะประมาณนี้นะครับ